แล้วก็แบบว่า
English English yeah
ไอ้ อังกฤษ
yeah
ต้องต้องพูดว่าไงอะไม่รู้
อ่ะ ใส่มาเลยค่ะ ใส่มาเลย เราเราพูดได้แต่เราไม่พูดไง อ่ะ when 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 is the most when is the best time for for massage เวลาส่วนใหญ่ที่เขามาคือกี่โมง
เออ อ๋อบอกไม่ได้ค่ะมันบางทีก็รอด้วย
อ๋อ dip Okay alright so you don't know <laughs> okay how about on Wednesday are there many people on Wednesday เยอะไหมวันพุธ อ้าวอันนี้ภาษาไทยนะ
เออ
ไม่รู้เรื่องเหรอวันพุธมีคนเยอะไหม
อ๋อ
Yeah
เออชช่วงนี้ไม่ค่อยเยอะค่ะ
อ๋อ I see
เพราะว่าเขา เขา holiday กัน
อ๋อ yeah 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 I have a barber at in Chiang Mai too and like some customer yes yes
อืม
nice so
เขาไปเที่ยวประเทศไทยกัน
could you please could you please introduce yourself ไม่เราพูดไทยใส่ฝรั่งฝรั่งไม่รู้เรื่องนะ เออ เราจะพูดไทยทำไมตอนนี้ อ่ะ please introduce yourself in English please Okay I'm listening อ่ะแนะนำตัวค่ะเป็นอังกฤษมาเลย
เออ My name is เหมียว
ก็หลาย ๆ ประโยคหน่อยแนะนำตัวเองอะค่ะเออ
My name is เหมียว Where you
พูดมาเลยค่ะครูเก็บ
Where do you come from Where do you come from อ๋อ
ของ ไม่ใช่ค่ะ I I'm from Thailand. How about you? I'm I live in Chiang Mai and you where do you live?
อ๋อเอ่อ I'm from I'm from Africa
I live in ไม่ใช่ from นะ อันนั้นคือมาจากนะ I'm from South Af I live in South Africa.
อ๋อ
Nice. แล้วเราไม่เคยออกไปไหนคนเดียวเลยเหรอคะ
ที่เนี่ยเหรอคะ
เออ
อืมไม่ไป
ไม่เคยไม่ไม่เคยได้พูดอังกฤษเลยเหรออยู่นั่นอะ
ก็พูดค่ะเวลางาน
ก็พูดก็ไม่ใช่
พูดเกี่ยวกับ
โอเค ตอนนี้เราอยากเรียนอังกฤษ แล้วเราก็พูดอังกฤษอยู่แล้วเวลางาน แล้วเราอยากพูดให้เก่งขึ้น เพราะฉะนั้นก็พูดอังกฤษค่ะ ไม่ใช่ว่าเห็นว่า เอ้ยครูนี่มันพูดภาษาไทยได้ก็ก็เลยพูดภาษาไทยกับครูมันไม่ช่วยอะไรเราเลยค่ะ โอเค อ่ะให้คิดว่าครูเป็นฝรั่งเนาะ โอเค โอเค อ่า เดี๋ยวครูจะขอลอง เมื่อกี้ครูจะให้เข้าซูมอีกทีนึง เพราะว่าครูจะให้เล่นเกมเนาะ เดี๋ยวเข้าซูมอีกทีนึงนะคะ โอเค ค่ะ ซูมนะคะ โอเค Okay. Wait a moment. รอแป๊บหนึ่งนะ รอแป๊บหนึ่ง Okay, you can see here, right? So, uh, the sound isn't coming. Let me turn off the, the, the video.